ลองถามใจตัวเองค่ะว่าไอ้ที่เราเจออยู่ทุกๆวันเนี้ยเรา happy ไหมถ้า happy นะพี่ตาปล่อยเลย happy ไปเลย เราคิดอะไรอยู่ในหัว มันสะท้อนกระจกเงามาถึงได้ทำให้เราเห็นสิ่งสิ่งนั้น คนคนนั้น เหตุการณ์เหตุการณ์นั้นต่อหน้าเรา คอยเช็คความคิดบ่อยๆ คลื่นความคิดก็คือคลื่นชีวิตถูกไหม ชีวิตมันมาจากความคิดเรา ชีวิตเรามาจากความคิดเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานที่ดึงพลังงานในความถี่เดียวกันเข้ามา เขาจะดึงดูดกันตลอดเวลา เพื่อนๆระวัง คอยดูอารมณ์ตัวเองอย่าให้พลาด อยู่กับตานะคะ จะอะไรก็ตามนะคะไม่สนค่ะ เราต้อง maintain พลังบวก ปัญหาถามว่ามีไหม ปัญหามีทุกคน ไม่ต้องไปสน สบายแล้วค่อยแก้ รู้สึกดีแล้วค่อยแก้ เพื่อนๆขาพี่ตะขอร้องทุกคน อย่าแก้ปัญหาตอนเราทุกข์รู้สึกเครียด รู้สึกไม่สบายใจ ไม่ได้ถ้าคลื่นความถี่ของพลังงานของเราเท่ากับปัญหา แก้ไม่หลุด แต่ถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้ แล้วความรู้สึกมันจะค่อยๆดีขึ้นเอง แล้วเรากลับไปแก้ เดี๋ยวก็จะมีอะไรมาให้เรา คนรู้จักเพื่อนหรืออะไรสิ่งต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ มาช่วยเราแก้ปัญหานี้เอง